สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel SquidMan.exe ครับ แล้ววันนี้ผมอยู่กับกระบอกน้ำนะครับ King's Man ซึ่งเป็นกระบอกน้ำที่ระลึกที่ขายหน้าโรงหนังนะครับ สาเหตุก็คือวันนี้ไปซื้อ ไอ้ป๊อปคอร์นนะครับ รสสตรอเบอรี่มากินก็เลย อยากจะซื้อเป็นเซ็ตเพราะว่ามันคุ้มกว่านะครับ เซ็ตสามร้อยบาท ก็ได้กระบอกน้ำอันนี้ครับนะครับ ใส่เป๊ปซี่มา ซึ่งกระบอกน้ำอันนี้เนี่ยจุ ห้าร้อย มิลลิลิตรครับผม ก็เรียกว่าไม่เยอะแล้วก็ ไม่น้อยเกินไปนะครับ ประมาณกลางๆ นี่มีน้ำแข็งอยู่ข้างในอยู่เลยนะครับ ที่จริงเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เขาออกวางขายนะครับ ผมก็อยากได้อยู่แล้วนะ เพราะว่า มันดูน่าสนใจนะครับ มันคล้ายๆกระสุนปืนนะครับผม เงาๆเลย แล้วก็ตัวฝานะครับ เงามาก อย่างที่เห็นนะครับ แต่ว่ามันเป็นพลาสติกนะครับ มีแค่ตัว body มันเท่านั้นที่เป็นสเตนเลส เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูดีกว่า นะครับ ฝามันก็จะเป็น พลาสติกนะครับ เงามาก เงาจนสะท้อนกล้องได้เลยนะครับ ติดลายนิ้วมือง่ายมากเหมือนกัน ต้องคอยเช็ดเอานะครับผม แล้วก็น่าจะถลอกได้แน่ๆ เพราะดูข้างในก็เนี่ย นี่เป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ด้านนอกเป็นเคลือบเงา แต่ว่าข้อดีคือเขาไม่มี รอยต่อเลยนะครับ รอยขีดพลาสติกข้างๆเนี่ย จะมีก็ตรงจุกเลย ซึ่งมันก็สวยนะครับ แต่ต้องเช็ดหน่อยนึง ส่วนด้านนี้ครับ กระติกเขาก็เป็นกระติกแบบ ค่อนข้างดีนะ เป็นสแตนเลสนะครับ double wall แล้วก็มีนะครับ ดันด้านนี้เปิดออกมาเป็นหลอดครับผม ซีลแน่นดี เทไม่หกนะครับ เทไม่หกเลย ถามว่า สามร้อย บาทได้กระบอกน้ำมาก็กับป๊อปคอร์น รสแปลกๆมาก็คุ้มอยู่ครับ ลองเทน้ำดื่มใส่ดูแล้วกัน นี่เป็นโค้กนะครับ เนี่ยครับสาเหตุที่ว่าผมรู้สึกว่ามันกินยากอย่างหนึ่งก็เพราะว่าตัวปากเนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับ มันไม่สามารถที่จะจิบได้นะครับผม ต้องเทอย่างเดียว เวลาเทก็คือเหมือนเทกรอกปากครับ คือต้องเทให้มันไหลออกมาเอา แต่จะไปจิบมันที่ตรงปากกระบอกเนี่ย ยากมากเลยนะครับ เพราะว่ามันจะติดด้านบนเนี่ยครับ เห็นไหม มันไม่สามารถที่จะเข้าไปจิบได้นะครับ จะเอาปากเข้าไปแนบตรงรูมันเนี่ยไม่ได้เลยนะครับ เทได้อย่างเดียว ประมาณนี้ แต่กลไกเขาทำดีนะ ผมลอง ซูมเข้าไปดูนะครับ กลไกก็ทำดี อย่างเช่นเวลาเรากดดันนะครับ กด ฝาดันเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีวาล์วนะครับ เปิดออก ตรงนี้มีซีลอยู่นะ เป็นซีลยาง เวลาที่เราปิดฝาเนี่ย ซีลเขาก็จะแนบสนิทนะครับ แล้วก็ไม่ไหลหกออกมาข้างนอก เกลียวอะไรนี่ทำแน่นหนาดี นะครับผม งานพลาสติกนี่ถือว่าใช้ได้ ดูโอเคเลย อ่ะ ข้างในเป็น double wall นะครับ น้ำแข็งที่กินไปตั้งแต่ตอนที่อยู่ในโรงหนัง สัก สี่ชั่วโมง ห้าชั่วโมงที่แล้วก็ยังอยู่เลยครับ ขนาดกรอกน้ำแข็งกินเล่นไปแล้วนะ ก็ถือว่าเก็บความเย็นใช้ได้ดีครับ อ่ะ อันนี้เป็นเกลียว ข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ มันเป็นเกลียวนะครับ เก็บยากหน่อย มันลื่น นะครับ อืม ประกอบเข้าไป ประมาณนี้นะครับ มันไม่มีที่จับด้วยแหละ ก็เวลาถือก็จะดูแนวๆหน่อยนะครับ เหมือนถือ กระสุนปืนใหญ่อยู่ประมาณนี้ อ้อ อันนี้นะครับ ตรงก้นของเขาเขียน Golden Link นะครับ Golden Link นี่เป็นชื่อของบริษัทที่ทำตัวสินค้า ที่ระลึกขึ้นมานะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นภาคของ King's Man นะครับ เพราะว่าภาคสองเนี่ย ชื่อว่า Golden Circle นะครับ แต่ Golden Link นี่เป็นชื่อบริษัทที่ผลิตขึ้นมา ซึ่งเขามีตีด้านหลังด้วยครับ นี่ Golden Link นะครับ แล้วก็ผลิตให้กับ Major Cineplex เท่านั้น อืม พูดถึงลายสกรีนเนี่ย เขาทำออกมาคมชัดดีครับ แต่ดูแล้วเนี่ยตัว บอดี้ของตัวกระบอกเนี่ย น่าจะเป็นรอยได้ง่ายๆแน่นอน โดยเฉพาะตัวฝานี่ผมว่าอนาคต ลอกแน่ๆครับ แต่มันสะท้อนดีนะ แล้วก็อย่างที่เห็นครับว่าเวลามันเปื้อนเนี่ยครับ ก็เอาผ้าเช็ดเอานะครับ มันก็จะกลับมาเงาเหมือนเดิม แต่ว่ามันจะเงาไปอีกนานเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะอย่างตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีรอยขูดขีดบ้างแล้วครับ อืม ประมาณนี้ แต่สวยดีนะครับผมซื้อมาหมดพร้อม น้ำพร้อมป๊อปคอร์นเนี่ยก็สามร้อยบาทครับ ตอนนี้ยังมีขายอยู่ที่เมเจอร์นะครับ ผมเจอที่เมเจอร์ชิโอทิน ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็ ไปซื้อเก็บกันได้ครับ ผมคงซื้อมาใช้แหละ ไม่ได้ซื้อมาเก็บหรอก เอามาใช้เป็นกระบอกน้ำส่วนตัวเลยนะครับ เพราะว่ามันเก็บความเย็นได้นั่นเอง ก็อยาก review ให้หายคาใจไปนะครับ เพราะว่าตัววัสดุเขาเนี่ยทำมาค่อนข้างดี ส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับ ตัวกระป๋องตัวฝาเนี่ยทำมาดี แต่ฝาตัวนี้เนี่ยอาจจะดูแปลกๆหน่อย จริงๆมันก็สวยแหละ แต่แค่ว่าอยากให้มันเป็นโลหะด้วยเท่านั้นเอง โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย